เรือแข็งลึกเสมือนห่วงมานาทีและรินตา
สวัสดีครับนักเรียนนะฮะก็วันนี้นะครับมาอยู่กับครู เอฟฟุกนะครับคนเดิมนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเรื่องเดิมนะครับ คือเรื่องรสวรรณคดีไทยนะครับ ซึ่งนักเรียนเนี่ยได้เรียนผ่านมา 2 เรื่องแล้วถูกต้องไหมครับ คือ 1 เรื่องเสาวรจนีกับ 2เรื่องนารีปราโมทนะครับ กับครูพี่แตงแล้วก็ครูพี่อายนะฮะซึ่งเนี่ยมาต่อกันเรื่องที่ 3 เลยก็คือเรื่องพิโรธวาทังนะครับ พอจะ เดาได้หรือเปล่าว่าเรื่องพิโรธวาทังเนี่ยเกี่ยวกับรสวรรณคดีเนี่ยประเภทไหนนะครับหนึ่งเนี่ยเสาวรจนีเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของการชมโฉมชมความงามถูกต้องไหมครับสองนารีปราโมทก็จะเกี่ยวกับเรื่องของการจีบถูกต้องไหมครับ สามพิโรธวาทังฟังจากชื่อแล้วน่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ประเภทไหนนะครับ ก็ชัดเจนอยู่แล้วเนาะครับว่าคำว่าพิโรธเนี่ยก็แปลว่าโกรธนะครับถูกต้องแล้วครับก็คือพิโรธวาทังเนี่ยแปลว่าถ้อยคำที่แสดงความโกรธถูกต้องไหมครับ พิโรธวาทังเนี่ยคือการกล่าวนะครับข้อความแสดงอารมณ์นะครับความไม่พอใจนะครับการตัดพ้อต่างๆนะครับ ตั้งแต่เรื่องเล็กน้อยเนี่ยไปจนถึงเรื่องใหญ่เลยนะครับ รวมไปถึงความไม่พอใจนะครับ โกรธตัดพ้อนะครับประชดประชันเสียดสีครับกระทบกระเทียบเปรียบเลยนะฮะจนไปถึงกระทั่งคำด่าที่ว่าเป็นคำด่ารุนแรงเลยนะครับ ซึ่งเมื่อเราพูดถึง อารมณ์ต่างๆในรสวรรณคดีเนี่ยเราก็จะทราบกันดีนะครับว่าการที่เราจะรู้ว่า วรรณคดีบทไหนใช้รสวรรณคดีประเภทไหนเนี่ยเราก็ต้องยึดตามตัวละครที่ได้สื่อมาถึงเราที่เป็นผู้อ่านนั่นเองนะครับ ครับผม เราก็จะมาดูในเรื่องของบทตัวอย่างนะครับที่คือชื่อว่าได้ว่าเป็นบทที่แสดงถึงรสวรรณคดีนะครับพิโรธวาทังนะครับก็คือนะครับบทนี้นะครับจากเรื่องสามัคคีเพศคำฉันท์นะครับของชิดบุรทัตนะครับที่เขาได้เขียนไว้ว่านะครับเอออุเมนะมึงที่ช่างไกลทุธาสถุนชนี้ชไหนก็มาเป็นศึกบ่ถึงและมึงก็ยังไม่เห็นจะน้อยจะมากจะยากจะเย็นประการใดอวดฉลาดและข้าแถลงเพราะใจขยาดขยันมิทันอะไรก็หมิ่นกูนะครับจากบทนี้นะครับก็แสดงให้เห็นเลยนะครับว่าชัดเจนเลยนะครับว่ามันเป็นเนี่ยพิโรธวาทังนะครับ ซึ่งตัวละครเนี่ยก็ได้แสดงอารมณ์โกรธนะครับ ความไม่พอใจนะครับคำด่าคำหยาบนะครับ มันไม่ใช่เป็นคำที่ใช้ทั่วไปนะครับมันไม่ใช่เป็นการชมหรือว่าการ ตีบนะครับแต่เป็นการ แสดงออกมาเลยนะครับว่าโกรธเป็นคำด่านะครับถ้อยคำต่างๆเนี่ยนะครับ เช่น มึงอะไรแบบนี้นะครับ ก็ทำให้เห็นเลยนะครับว่าทุธาสถุนอะไรแบบนี้มันก็ไม่ใช่เป็นคำที่ปกติทั่วไปถูกต้องไหมเป็นคำด่านะครับเนี่ยก็จะเห็นแสดงให้เห็นชัดเลยว่ามันเป็นบทพิโรธวาทังครับ